ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Teacher Biker นะครับ วันนี้ก็ตามนัดนะ ที่เราว่าจะไปเที่ยวกันนะฮะที่แก่งกระจาน แต่ว่ามันเป็นวันที่ฝนตกนะฮะ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คือวันจันทร์เนี่ยมันตกกระจุยกระจายเปียกหมดเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าอืมคุณโชคได้เดินทางจากกรุงเทพมาแล้วนะฮะ เพราะฝนมันก็ตกทั้งวันนะ ดูจากท้องฟ้าเนี่ย จะเห็นว่าเมฆมันเยอะมากนะครับ มันน่าจะตกทั้งวันแน่ๆเลย เอางี้ เดี๋ยวเราปรับแผนยังไงก็ลองมาติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จริงๆใจอยากเดินทางอย่างแน่นอน แต่ว่าฝนมันตก เดี๋ยวรอคุณครูโชคมาถึงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตัดสินใจกันอีกทีครับผม อ่า วันนี้เช้าวันนี้วันที่ฝนตกแล้วไปไหนไม่ได้นะครับ ครูโชคก็มาเยี่ยม <laughs> พอโดนหลอกว่าจะพาไปเที่ยว
อ๋อจริงๆไม่ได้อยากเข้าป่าอยู่แล้ว
วันนี้นะครับมากับอะไรนะ เอ็น แม็ก สีเทาวันนี้มาเจอตอนกลางวันบ้าง ไหนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างโม้ให้ฟังหน่อยดิ
ฮะ
ทำอะไรมาใหม่บ้าง ให้เห็นตรงนี้ เออ โอ้โห หมาที่บ้านผมก็เห่าไม่เลิกเลยนะฮะ ถอยหน่อยถอยหน่อยดิ โอ้โห ไงครับ ไงครับคุณโชควันนี้
ก็ดีอากาศสบายดี
แล้วครับ ดูครับ เรามีนัดกันว่าจะไปเที่ยวแก่งกระจานนะฮะ แต่ว่าจบสิ้นพนาศูนย์เนื่องจากฝนตก และดูจะเยอะด้วยนะครับ อันนี้มีโมไฟมาเพิ่มใหม่เป็นโช้คอะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะ อาร์ ซี บี
อ่าหรือว่า Racing Boy นั่นเอง
Racing Boy ก็คือ อาร์ ซี บี Racing Boy
ใช่
เฮ้ย เมื่อกี้ขับมานี่คือตากฝนมาใช้ฝนเจตากฝนเลยเหรอ
ใช่ไอโซนเจ็ดมันกันน้ำอยู่แล้ว
เออเหรอ เราไม่นึกถึงว่าซีลข้างๆมันจะซึมมันจะอะไรไม่มี ไม่นึกถึง
ไม่กลัว
นี่รวยอะ ป๋าป๋า
เขา test กันดำน้ำมาแล้ว
ฉะนั้นมันต้องอยู่ทนได้ใช่ไหม
ถ้ามัน แค่นี้มันทนไม่ได้ก็
ครับวันนี้ก็คุณครูโชคมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้คุณครูโชคล้างเสร็จเดี๋ยวเราจะมารีวิวโช้คของ Racing Boy กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ติดไว้ก่อนสำหรับคนที่จะไปเที่ยวแก่งกระจานเนี่ยคราวหน้า เราจะพาไปอย่างแน่นอน
ไม่ไปกับมึง
ไปดิ โอ้โหโคตรจะสูงไปไหน ดูรักษาของมาก อันนี้วิ่งตรงมาจากพระรามสองเลยนะ นะ เฮ้ย นี่ ไอโฟน เจ็ดกันน้ำจริงเหรอวะ
นี่ ใช่
นี่นี่นี่เฮ้ย ไอ้ GoPro ไม่กันน้ำ นี่ครับผม บ้าเท่านั้นนะครับ
จริง ไปเล่นสงกรานต์ก็เอาไอโฟนเนี่ยถ่าย
โอ้โห เป็นไงครับ โอเค นี่เราอยู่กันที่หน้าร้านปะลองดูเลยพี่อาตี๋โกปี
อาตีโกปิ
เนื่องจากไหนๆก็ไปเที่ยวไหนไม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่เรา ติดฝนอยู่ที่ราชบุรี <laughs>
คนราชบุรีกลัวฝนนะครับ
ก็ถือว่า คราวที่แล้วรีวิวกาแฟเข้าไปเดี๋ยวนี้พามาดูที่ร้านเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับด้านนี้อ่า นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจอดไม่ได้นะครับอันนี้พี่โชคมากับ เอ็น แม็กซ์ ของพี่เขานะครับแล้วก็คนละคันนะครับจอดให้มันกิกะเขาซะงั้น อ่านะครับร้านอาตี๋โกปีก็จะมีโลโก้อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เป็นร้านคลาสสิกคลาสสิกเดี๋ยวเรามาดูว่าในร้านมีอะไรกินบ้างนะครับเดินตามมาเลย เฮียโต๊ะนอกดีกว่า มีน้ำตกให้ดูด้วยนะครับ ให้พี่เอพี่โชคโอ้โห
อะไรเหรอ
มีโต๊ะไหนมั้งโต๊ะนี้ไหม สว่างสว่างรีวิวได้หรือว่าจะนั่งนี้
แล้วแต่
ตรงนี้ดีกว่า โอ้ยเปียกแขน อ่าวันนี้เราจะมารีวิวร้านอาตี๋โกปีกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมากิน นี่อยู่บรรยากาศในร้านนะครับผมก็จะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกวินเทจ ไปเลยครับ ครับ เอากาแฟเวียดนามอะค่ะร้อนอะ ครับ เอาละ นมทาวเวอร์คืออะไรวะ
ขนมจีบปูครับ
สิบปูหนึ่งนะคะ
ครับ
กาแฟ ผมสั่งเป็นกาแฟเวียดนามนะครับเดี๋ยว กาแฟที่นี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันมีกาแฟเวียดนามเนี่ยเขาจะ เอาแก้วมาแล้วมีตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว drip เหรอมันแบบ drip อะ drip กาแฟ drip ใช่ป่ะ
กาแฟดิบดิบ
drip ไปที่มันเอาน้ำหยดลงไปนะครับแล้วก็
ดิบ
ต้องใช้เวลาในการ กินนะฮะก็ทำให้เราชีวิตเหมือนเหมือนจะ slow life ขึ้นมานิดนึง นะในร้านก็สบายสบาย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันจ้ะก็จะมีชาร้อนเป็นชา กลิ่นอ่ามะลินะครับโอ้โหไม่น่าสุดยอดนะครับ สดชื่นรื่นรมให้สมฤทัยเหลือเกินนะครับวันนี้ แล้วเราก็นั่งมองรถแสนสวยของเราฝั่งโน้น โอ้โห ในบรรยากาศที่ฝนพรำแบบนี้นะครับไปเที่ยวไหนก็ไปไกลๆไม่ได้นะครับ เราจะได้น้ำชาหนึ่งถ้วยเลยนะครับ อืม แค่นี้พอนะครับ Cheers ตอนนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะครับ เป็นข้าวเกาหลี ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับอาหารเช้าเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นหมูเกาหลีนะครับ จะมีน้ำปลามาให้ด้วยนะครับ เกาหลีกินน้ำปลาด้วยนะครับ นี่นะ บรรยากาศยามเช้า ลองดูหน้าตาความน่าทานนะครับ แม่จะรีวิววันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนหงุดหงิดเลยนะครับ ขอชิมก่อน อารมณ์เหมือนหมูผัดซอส หมูผัด ซีอิ๊วซีอิ๊วอะไรประมาณนี้ อืม โอเคอยู่ อันนี้เราเหมือนผมกำลังจะได้กาแฟเวียดนามแล้วนะครับ
อ๋อ นี่มาเป็นไอ้นี่เหรอแสดงว่านี่ยังไม่ได้สั่งใช่ไหมเนี่ย
อ่า พี่สั่งน้ำยัง
อย่าง
ครับ
ใช่สักครู่พี่อธิบายให้ฟังค่ะ
ค่ะ
รอสามนาทีแล้วค่อยเปิดนะคะ อันบนห้ามเปิดเลยนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
เวลานั่นปุ๊บเอาแก้วออกก่อนแล้วเอาอันนี้ไว้ข้างบนนะคะ
โอเคค่ะ
ผมนี่มึงสั่งเยอะแยะเลยอะไร
เอาแก้วออกก่อน
น้องน้องน้อง เอาแบบนี้แก
<laughs> นี่ signature ครับผม ผมว่าถ้ามาต้องทานมีโลโก้ด้วยนะ ครับมีรูปอาตี๋โกปี๊นะ แล้วก็เป็นกาแฟเวียดนามนะครับ เป็นชั้นๆเนี่ย แต่ผมสั่งกาแฟ <laughs> ผมสั่งนมเย็นมาอีกหนึ่งด้วยนะ เพื่อ กันพลาดกันพลาดกันเหนียว เช้านี้เราอาหารเบาๆนะครับ นี่เบาเบาแล้วนะครับเนี่ย นี่เป็นนมชมพูนะครับ อือหือ ขออีกนิดได้ไหม ก็บอกว่าราชบุรีเป็นเมือง เมืองเขาเรียกเมืองนมเมืองนมผลิตนมได้เองฉะนั้นเราไม่แคร์ครับที่นี่นมเยอะมาก กินกันเข้าไปจนตัวรู้จักตัวตัวในแบบตัวในแบบของเราซะก่อน โอเคครับก็ดูบรรยากาศในร้านทั่วไปนะวันนี้ก็ยาวๆคลิปนี้วันหยุด ติดตามกันมารีวิวแบบละเอียดละเอียดเขาบอกว่าห้ามเปิดเลยนะคะ
เอาไปขยับมันทำไมล่ะ
แล้วเขาบอกว่าพอเสร็จแล้วอะไรอะไรนะเอาอันนี้ออกวางไว้บน ยังไงนะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> detail เยอะจำไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอทานข้าวแล้วกันนะครับจัดการของผมก่อน ติ่มซำมาแล้ว ขอบคุณครับ อันนี้คืออยากจะบอกว่าได้อารมณ์แบบร้านแบบจีนๆเลยนะมากๆเลยนะครับเพราะว่า เด็กเสิร์ฟจะหน้างอนิดนึง <laughs> อันนี้คุณโชคสั่งอันนี้เป็นอะไรวะกุ้งเหรอ
ใช่
ส่วนนี้เป็น ขนมจีบปู
เอาโดนน้ำมากไปโฟกัสไม่ได้เลย
แล้วก็ อ่าซาลาเปาหมูแดงนะครับอันนี้คนจีนนะคุณโชคเป็นคนที่มีเชื้อสายจีน มาละ
อธิบายอีกรอบเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
<laughs> พี่ก็จำไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะของอย่างของพี่เสร็จแล้วใช่ไหม
ยังอะพี่ยังยังไม่เสร็จค่ะ
ยังอีกเหรอคะ
มันจะถ้ามันหมดมันนั่นจริงๆอ่ะมันจะอยู่ตรง
หยุดแล้วหยุดแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไม่เชิงไม่หยุดอะพี่มันจะ มันจะถึงตัวเลยตัวสอบมานิดนึงอะค่ะ
โอเคแล้วเสร็จแล้วคือพี่ยังไงพี่ก็เอาอันนี้
อันนี้พี่จะเอาเอาออกเลยใช่ไหม
สมมุติสมมุติถ้าจะเอาออกปุ๊บพี่ก็
พี่ยกแก้วออกค่ะยกแก้วทั้งแก้วออกมาหมดแล้วก็เอาตัวเนี้ย
อ๋อ แล้วเอาอันนี้วางไว้บนนี้จะได้ไม่เลอะโต๊ะ
ไว้บนนี้ แต่อันบนห้ามเปิดนะคะเพราะถ้าเปิดลมมันเข้าแล้วมันจะเสียรสชาติ
ครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลย วิญญาณจะเข้านะครับ <laughs> จำได้แล้วนะ
จำไม่ได้
โอเคนะครับวิธีการทานนะครับเมื่อกี้ก็ฟังไปแล้วไม่พูดซ้ำนะเพราะงงเหมือนกัน คือพี่แกเอาง่ายๆว่าอันเนี้ยคือกันเอาไว้ ไม่ให้มันเลอะโต๊ะเขาแหละแล้วจะเอาไว้วางตรงนี้ส่วนแก้วมาไว้ข้างนอกนี่อันนี้เราจะเห็นถึงชั้นของกาแฟที่มีความ เป็นผงหลุดลงมาด้วย <laughs> บอกว่าห้ามนี่ห้ามเปิดฝาเลยเดี๋ยวรสชาติไม่ได้นะครับ มามาซัดกันต่อนะครับผม ไส้ของ อือหือขนมปังหมูแดงเอ้ยไม่ใช่ขนมปังซาลาเปาหมูแดงที่นี่นะครับ อร่อยมากแล้วก็แป้งนุ่มสุดๆเลยนะครับนี่ดู ก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า จริงๆแล้วร้านอาหารเนี่ยดูนะครับบรรยากาศก็คือฝั่งนั้นก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ราชบุรีนะครับตอนนี้เป็นที่พักของอ่าเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับอ่ากฎหมายนะครับแล้วก็ริมน้ำเลยไปทางด้านนู้นจะเป็นริมน้ำนะมานั่งกินกาแฟตรงนี้นะครับ
สับน่าจะอร่อยกว่า
ตอนนี้กาแฟผมกำลังจะได้ทานแล้วนะครับโอ้โหค่อยๆกินนะ slow life สุดๆเลยชีวิตวันนี้ แล้วก็มาถึงเวลาของ <laughs> บักกุเต
นี่แต่
ผมผมว่าเราสองคนกินทำรายการเปลี่ยนจากช่องมอเตอร์ไซค์เป็นช่อง <laughs> รีวิวของกิน มันจะเป็นความสุขที่แท้จริงของเราหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องไปแบกภูเขาอะไรนะ แหกภูเขาเผากระท่อม
ระเบิดภูเขา
<laughs> อ๋อเลย อันนี้มาแล้วนะครับเป็นบากุเตนะฮะโอ้ยเครื่องในน่ากินมากเลยอ่ะดูสิ มาพร้อมกับ อ่าน้ำส้มนะครับแล้วก็มีข้าวมาหนึ่งถ้วย หลังจากที่ผมกินข้าวไปแล้วหนึ่งอย่าง <laughs> พี่โชคก็เล่นติ่มซำไปชุดหนึ่งแต่เราก็ยังไม่พอเพียงนะครับ เฮ้ยเราสั่งสองชุดป่ะเนี่ย
ใช่
โอเคงั้นชุดนี้ผมก็ถือว่าผมเอาก่อนแล้วกันนะ
เอาเลย
นั่งมองก่อนแล้วกัน ถ้วยโคตรร้อน
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผมทานได้แล้วครับ
เขาบอกให้ให้ยก
<coughs> ยกแก้วมาก่อนอ่ะดูวิธีการปั๊บลงมาก่อนปั๊บ
แก้วขึ้นมา
เอาช้อนมาหยิบหยิบหยิบช้อนด้วยใช้ใช้ใช้ลูกคีบคีบคีบใช้อย่างนี้ลักษณะนี้ อ่าเพื่อที่จะ
ห้อง
<laughs> เพื่อที่จะมีนิ้วที่เหลืออ่า อย่าเปิดฝานะครับเพราะว่าเดี๋ยววิญญาณจะออกมา <laughs> เฮ้ยแต่ทำไมวะเสียรสชาติเลย <laughs> อ่า อ่ะกลับตัดภาพมาที่บากุเตะของเราก่อนนะครับมาดูกันซิว่าบากุเตะที่นี่มีอะไรบ้างนะครับราคาเราก็ยังไม่ได้ดูนะว่าเท่าไหร่
เสร็จเสร็จเช้านี้
<laughs> กูหมดแล้ววันนี้
พันหนึ่ง
<laughs> อันนี้ครับนี่อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ โอ้ยเปื่อยมากเลยนะครับ แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง ก็มีเครื่องในครับแล้วก็มี
นี่แดกแบบราชามากนะเนี่ย
ขอ โอ้โหแบบว่ามันเหมือน ต้มกระดูกหมูอ่อนๆนุ่มๆนะครับขอชิมกันเลยดีกว่าครับผม
แดกแบบราชาที่สำคัญ ไม่ดูราคาด้วย
หอมพริกไทยมาก อาจจะเค็มน้อยไปนิดนึงเหมาะสำหรับคุณแม่ผมที่เป็นโรคไตอยู่
จ้ากาแฟหมดแล้วอ่ะ
อืม สักแก้ไหม
นี่มึงแดกหรือมึงอะไร
<laughs> รสชาติก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าผมว่ามันเค็มน้อยไปนิดนึงสำหรับผม แต่ว่าอาหารจีนอาจจะกินจืดๆนะครับ
น้องน้อง เมื่อกี้เราสั่งอะไรไปบ้างวะ
อันนี้สองข้าวสองแค่นั้น
อย่างหนึ่ง
กระดูกหมูอันนี้
เกิดเมืองไทย
ดูความ
สัญชาติกูก็สัญชาติไทย
ดูความเปื่อยนะผมจะใช้ตะเกียบผมบีบลงไปนะครับดูครับ
แต่จะบอกว่าไอเนี่ย
โอ้โห เปื่อยจริงๆเลยครับ
ไอเนี่ยไอเนี่ย ไอเนี่ย
กว่าจะได้กินนะครับผมกู
ไอเนี่ย ผมจะบอกว่าไอเนี่ย
อืม
ที่บ้านอ่ะเคยปลูก
มา เหรอ
พ่อเคยปลูกทิ้งไว้ปลูกไว้จนแบบว่ามันแบบเลื้อยไปทั่วเลยแล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดรากมันออกมา
อืม
ตัดรากถอนโคนแล้วเขาก็มาหั่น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 ถึงได้รู้ว่าไอ้ที่ผ่านมามันคือสมุนไพร
ของคนจีน ต้องคนจีนไหมเนี่ย
โหหน้ากูขนาดนี้ฝรั่งไอ้สัส
<laughs> อ่าพอนะครับวันนี้ผมกระซวกต่อนะครับทีนี้ก็เชิญ เห็นบรรยากาศในร้านพอเพียงแล้วนะครับพอนะครับ น้องพี่ขอน้ำปลาถ้วยนึงได้ไหมครับ น้ำปลา เฮ้ยทำไมอันนี้มันดูน่ากินของพี่ของผมวะ
อ่าแน่นอน
<laughs> ทีหลังย่อมดีกว่าเสมอ <laughs> อันนี้ของคุณโชคมาแล้ว
ความเป็นจริงคือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความเป็นจริงคือ หนึ่งถ้วยอ่ะมันไม่ได้กินสองคนแต่ไอ้เมื่อกี้มันบอกว่าไม่พอเพราะว่าเห็นแล้วน่าจะไม่พอ
<laughs> เฮ้ยแม่นี้มีอะไรด้วยวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
มีอิจฉาอ่ะมีอิจฉา
เออทำไมของกูดูไม่เห็นมีอะไรเลยวะโอเค ไม่เป็นไร รับได้
มีอิจฉา
จากผมรับทานอาหารเสร็จนะฮะก็ปรากฏว่าฝนมันหยุดนะฮะก็เลยติดต่อกับทางทีมของคุณหน่องและคุณคุณน็อปนะปรากฏว่าเราตกลงที่จะเดินทางกันไปแข่งกระจานเพื่อเพื่อนๆเลยนะฮะอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสรุปเราได้ไปนะ
ไอ้เราเนี่ยเข้าใจเพราะเราเห็นสภาพรถ
แต่เขาก็เขาคำสั่งมาแล้วอะไรเงี้ยนะ
มันไม่ใช่ยกไปยกล้อหน้าหรือว่าไป แต่เสาร์อาทิตย์เขาอะ อันนี้เท่าไหร่ สิบบาทก็ดีนะ